ขันโชว์ลูกขันโชว์ ติดตามแล้ว JAZA ลูกป๋าเนียนครับ JAZA หลับอยู่โน่น JAZA โน่นครับไม่ยอมตื่นนะครับ นอนบนโซฟาครับ เดินชมสวนครับ ดูทรงกฎไปก่อนครับ สวยครับผมหล่อนะครับผมทรงกฎนะครับผมหล่อนะครับผม ขันโชว์หน่อยลูกปั๊บเร็ว ขันโชว์หน่อย โอ้แต่รู้จริง มาครับมา ครับทรงกฎไปแล้วครับ ทรงกฎน้อยลูกขันโชว์หน่อย แต่รู้จริงๆ JAZA ครับ JAZA JAZA ครับดู JAZA ครับ ดูทรงกฎเหรอครับกุ๊ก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  กุ๊ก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  เก่งมากลูกเก่งมาก กดครับทรงกฎ ผมหล่อแล้วครับผมชื่อทรงกฎครับผม ขันโชว์ไปแล้วลูกขันโชว์ไปเลยลูก เดี๋ยวไปหาคุป ผมหล่อนะครับผมชื่อผม แสงตะเวนจ้า ไปดีกว่า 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 ไปแล้วเหรอ ทองกดไปแล้วเหรอทองกด กุ๊ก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 ขันโชว์หน่อยทองกดเดี๋ยว เดี๋ยว ขันโชว์หน่อยลูกขันโชว์หน่อย โชว์หน่อยลูกขันโชว์หน่อยลูกขันโชว์หน่อยลูก ขันโชว์หน่อยลูกขันโชว์หน่อยลูก เอาเลยขันโชว์หน่อยลูก ทองกดขันโชว์หน่อยลูก ขันโชว์หน่อยทองกดเอ้ย เดี๋ยวพวกเวอร์มาตีมึงเลย กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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 ครับคลิปนี้ครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมJAZA ลูกป๋าเนียน